กราบสวัสดีครับผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับหรือว่ารายการเกษตรพาเพลิน <laughs> พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยวันนี้ซื้อก่อนแล้วพรุ่งนี้รวย <laughs> ใช้ป่ะนะรัก <laughs> นี่วันนี้เตรียมอุปกรณ์พร้อมเลยนะฮะจะทำ EM น้ำซาวข้าว สูตรพิเศษใส่เปลือกไข่เดี๋ยวดูจะทำยังไง <laughs> ทดลองมาแล้วว่าทำเสร็จแล้วประมาณ3 เดือนเนี่ย ลดต้นไม้ใบกะเพราวิใบแตกเลยนะประมาณ2 อาทิตย์นะอาทิตย์นะแล้วก็ไปใส่ต้นมะละกอมะละกอก็พุ่งเลยแล้วก็มีดอกไวด้วยอ่ะ อันนี้ย่อๆดูการทำครับเดี๋ยวจะหมดเวลาผมประมาณ5 นาทีอ่ะ อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะฮะที่เห็นนี่คือน้ำซาวข้าวเนี่ย นะฮะ ก็ประมาณลิตรหนึ่งตีไว้ประมาณลิตรหนึ่งนะ น้ำซาวข้าวน้ำข้าวกล้องด้วยรวมกัน2 อย่างน้ำซาวข้าวทีนี้การใส่ก็คืออันนี้กากน้ำตาลนี่คือกากน้ำตาล ประมาณ3 ช้อนผมก็ผสมน้ำไปเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการเสียเวลา โอเคครับนี่ ผสมน้ำเรียบร้อยแล้ว ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนี่ ใส่น้ำเสร็จ ก็ ใส่หัวเชื้อEM อย่างดีนี่ใส่หัวเชื้อEM อย่างดีเลยโป๊ะเข้าไปประมาณ 3-4 ช้อนอย่างดี 3-4 ช้อนอย่างดี นี่ใส่ไปแล้ว1 ช้อน แล้วผมยังมีหัวเชื้อ หัวเชื้อปลาหมักน้ำปลาหมักในประมาณปีฝ่านะปีครึ่งนะปลาทะเลสับปะรดแล้วก็หัวปีแล้วก็ หัวไอ้นั่นอะไอ้ ที่สุดไอ้มะพร้าวน้ำมะพร้าวสุดยอดอ่ะใส่ไป ได้ผลครับได้ผลเนี่ยได้งามไอ้ตัวนี้งาม อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับคอยดูนะฮะ <laughs> รีบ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 ไม่มีอะไรมาก นี่รีบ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 ไม่มีอะไรมากอ่ะ อุปกรณ์การคนโจ๊ะโจ๊ะคนไว้ กี่นาทีแล้วล่ะว่าเวลาหมดนะนะพอใส่เสร็จยาคูนี่ยาคูอ๋อเขาเจาะขวดไปเลยยาคู ใส่แบบประมาณสักช้อน2 ช้อนแล้วแต่เราโอเคเรียบร้อยยาคูเรียบร้อย แหมขอบคุณพินด้วยพินเพาะดี1 อย่าง 2 อย่าง นะ แล้วนี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันนี้คือขวดใหญ่หน่อยอันนี้ขอบคุณยโส รำซิ่งและคุณจิตแม่น้องวิวขายน้ำอ้อยเขาขวดมาให้ไว้ นี่เรามีเปลือกไข่เสร็จเราก็นี่เปลือกไข่นะฮะ2 ลูก3 ลูก4 ลูกแต่วันนี้ใส่2 ลูกนะฮะขยิบ นี่เอาให้บีบให้แบนตั้งแต่เลยนะบีบให้แบนแล้วเราก็ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนเนี่ยใส่ไป เดี๋ยวจะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลเดี๋ยวเราก็ดูแล้วกันเดี๋ยวดูด้วยกัน เรียบร้อยแล้ววันนี้มี2 ใบเอง เดี๋ยวดูนะฮะผมจะใส่ไปหมดยังอุปกรณ์ใส่นะ โอ้โห งามนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ ใจเย็นใจเย็น แหมพินมันเพราะนะเนี่ยเหมือนไป สระบุรีเลี้ยวขวาเลย โต จบ นี่ครับนะฮะ ใส่ไป อ่ะ ดูนะครับเอาฝาปิดไว้ วันอัดไปทีแล้วแต่มันไม่ค่อยเรียบร้อยนี่ผมจะทิ้งไว้ประมาณ40วันถึง50วันแล้วเอามาใช้นะ คือรดต้นไม้บ้านผมเนี่ย ธรรมดาก็ใส่เป็นปี๊บปี๊บก็ประมาณ 7-8 ช้อนแกงแต่ผมใส่เนี่ยประมาณเนี่ยอะไรเนี่ยประมาณ1ลิตรน้ำ1ลิตรแล้วก็อันนี้1ช้อนลดโหสุดยอด 3-4 วันลดที 3-4 วันลดทีจะทำให้ดินดีดินไม่มีประสิทธิภาพนะครับ เราก็เก็บไว้ฮะเพอ 2-3 วันเราก็ไปเปิดฝาทีนะครับฮะประมาณ3วันเปิดที2วันเปิดทีนะครับอยู่ในประมาณ10วันเนี่ยเพราะว่าให้แก๊สมันออกนี่คือขวดแรก ขวดที่2ส่วนนี้ขวดแรกวันนั้นเนี่ยขอบคุณขวดเจ้าโสด้วยครับแล้วก็ แม่จิตด้วยครับนี่ ทำไว้อันนี้ประมาณอาทิตย์ละสูตรเดียวกันสูตรเดียวกันนะแน่ๆนะฮะอันนี้ฟืดเลยแหละเดี๋ยวว่าเสียงดังฟิตเลยฮะ ก๊าซมันออกครับนะฮะ อันนี้สุดยอดทำกันเลยฮะ คงจะเข้าใจคงจะไม่ลืมอะไรผมมันลืมไงเพราะว่านี่มันในสวนไม่ใช่บ้านนะครับนะ ก็ชมรายการดักแด้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยตอนนี้คนกำลังดูเยอะ <laughs> อีกหน่อยไม่เล่นตลกแล้ว <laughs> นอนกินดอกอยู่บ้าน <laughs> ใจร้าย อ่ะ 0898147474 นะฮะมีอะไรก็เรียกใช้กันได้เย็นๆก็ไลฟ์สดมั่งขายน้ำผึ้งมั่งขายน้ำนงคอฟฟี่มั่งกาแฟมั่งแล้วขายน้ำอ้อยมั่งตอนเย็นๆเดี๋ยวกี่นาทีแล้วจ๊ะ4 นาทีว่าไปนะเบอร์ดักแด้ก็0898147474แล้วก็ขอขอบคุณท่านเจ้าวาดวัดท่าโขงด้วยพระอาจารย์หนึ่งคิดถึงโทรมาขอบคุณครับนะ หลายๆท่านขอบคุณหลวงพ่อวัดสลาคืนด้วยเจ้าวาด วัดสลาคืนนี้มีโอกาสไปไหว้ซะ พระในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อสีเขานะครับนะ หลายๆวัดครับขอบคุณพระอาจารย์ออสวัดสายใหม่ด้วยนะฮะที่เคยให้วัตถุมงคลมา เป็นวันเกิดท่านขอให้ท่าน ของผ้าเหลืองเป็นนานๆเลย <laughs> อ่ะวันนี้ดักแด้เชิญยิ้มไปก่อนคิดถึงแฟนๆทุกคนนะฮะคิดถึงทุกคนแล้วกันนะ ขออย่าได้เจอโรคโควิด เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเทปหลังจะบอกให้ว่าผมก็จำเข้ามาอีกทีหนึ่งโควิดลงปอดแล้วกินอะไรจะ หายแล้วกันโอเคครับดักแด้กระโปรงแดงดักแด้เชิญยิ้มดักแด้เกษตรพาเพลินไปก่อนไลฟ์สดก็ดูกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจะได้สนุกสนานจ้าอ่ะโอเคครับ